สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My T Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะทำคลิปแกล้งนะครับ ส่วนจะแกล้งใครนั้นบอกเลยแล้วกันว่าจะแกล้งเพื่อนนี่แหละ แต่จะแกล้งอะไรดี คิดแป๊บ
A few moments later.
คิดออกละ ผมว่าจะแกล้งเพื่อนโดยการที่ผมน่ะเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลมาก แต่ว่าเล่นการพนันไม่เป็นนะครับ เพื่อนผมมันก็รู้ไงว่าผมอ่ะมันไม่เล่นอยู่แล้วการพนัน แต่ผมจะโทรและบอกว่าผมติดการพนันบอลเนี่ยครับ 10,000 บาท ถ้าไม่จ่ายกูโดนกระทืบแน่ อะไรประมาณนี้นะ แต่แล้วเรามาดูเพื่อนกันว่ามันจะช่วยผมไหมนะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยนะ มันจะรู้ไตผมหรือเปล่าว่าผมแกล้ง แต่ผมก็ยังไม่เคยทำคลิปแกล้งนะ นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะเป็นการแกล้งคน พูดถึงก็ลองเลยดีกว่านะครับ แกล้งแก๊งที่มันเคยเล่นเกมกับผมดีกว่า คุณมาร์คครับ คุณมาร์ค โทรเลยแล้วกัน
ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
ผมโทรหา คุณนัสแล้วกันนะครับ หาก่อน นี่ออนมา3 นาทีที่แล้วด้วยนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ทำอะไรอยู่เพื่อน
เล่นเกม
เล่นเกมมือถืออ่ะ
เออ
เออ พอดีมีเรื่องจะปรึกษารบกวนนิดนึงว่ะ
เป็นไงบ้าง ได้สบายสบายว่า
มึงเคยเล่นพนันบอลไหมวะ
เคย
แล้วเป็นไง
มึงทำไม ก็ธรรมดามีได้มีเสีย
มีได้มีเสียเหรอ
อืม
แต่กูเสียว่ะ แล้วทีเนี้ยกูต้องจ่ายเขา10,000ในวันพรุ่งนี้อ่ะ มึงพอจะมีให้ยืมไหมวะ
โอ้ยเยี่ยมมึงเล่นอะไร มึงเล่นตัวไหนเนี่ย
ก็เล่นหลายตัว แต่ก็ไม่ได้สักตัว
เล่นแบบคู่แทงคู่เดียวนอนๆเลยหรือว่าเล่นแบบสเต็ป
สเต็ป
โอ้เล่นสเต็ปมันถูกยากถ้าจ๋าเล่นน่ะแนะนำว่าเล่น เล่นเป็นตัวไปเลย
แต่กูก็จะพอแล้วว่ะ กูโดนไป10,000เนี่ย กูต้องจ่ายเขาพรุ่งนี้นะ
คือหมายว่าตอนคือจ๋าถามว่าอะไรมีหมายว่ามีไหมเหรอ
กูจะยืมตังค์กับมึงเนี่ยมีไหมก่อน10,000
หมายถึงว่าไง ไอ้เหี้ย เงินกูรอเงินเดือนออกอ่ะ มันยังไม่ออกเลยเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อ เอาเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเออเนี่ย ใช่ใช่ยังอาจจะยังไม่มีเนี่ย
เออไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้โทษทีว่ะแต่คือก็
เฮ้ย
แล้วมีใครพอจะให้ยืมได้บ้างไหม
กูโทรหามึงคนแรกเลย ไม่เป็นไรกูเข้าใจอยู่เพราะว่าทุกคนมีภาระเนาะ แต่กูแม่ง กลัวเขาโดนเขากระทืบไงพวกเนี้ย
จ่าเล่นที่ไหนเล่นในเว็บหรือว่าไง
ไอเหมือนเป็นโต๊ะอะ
โต๊ะที่ไหน
ไอแถวแถวประตูผีล่ะ
เขารู้จักจ่าปะล่ะ
เขาก็รู้อยู่เพราะกูก็เล่นเล่นจนเนี่ยเล่นจนเสียเป็นหมื่นอ่ะ เออไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจะลองหาทางดูนะ
โอ้ถ้ากูมีกูก็ให้อ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
โอเค
เออแล้วตอนเนี้ยคือกูอ่ะยังไม่ผ่านโปรไงกูเงินเดือนยังน้อยอยู่อ่ะถ้ากูผ่านโปรแล้วถึงจะได้ประมาณ18,000 19,000
อืมอืมอืม ไงขอบใจมากเด้อ
ลองลอง เออลองปรึกษาก่อนแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะกูแนะนำไอ้เนม
อ่า
เนมมีเงินเก็บ
อืมอืมไอ้จอร์ดนะ
แต่ว่าก็ลองคุยกับมันดูว่าเออไอ้จอร์ดอะคุยกับมันดูว่าเออมันน่าจะให้แหละแบบว่าวันไหนอะไรก็ตกลงกันไปก็ได้
อืมอืมขอบใจมากเพื่อนกูเข้าใจ
เออแต่ทางเลือกสุดท้ายเลยคือพัด
ฮะ
ตุ่นอะ <laughs> พัดตุ่นมีเยอะ
<laughs> ยืมเงินพระ
พัดตุ่นมีเยอะโคตรโคตรโคตรอะจ่า
เออ อ่ะโอเคขอบใจมากเพื่อนเอ้ย
เอออ่ะเออยังไงบอกกูด้วยอัปเดตด้วยแต่ไม่ได้เดี๋ยวกูช่วยจริงๆเดี๋ยวหาทาง
เอาไว้ไปดูในคลิปช่อง
เออ
MyT Channel นะครับสวัสดีครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเพื่อนนัดเนี่ย มันก็งงเหมือนกันแหละว่าผมไปเล่นพนันบอลตอนไหนแต่จริงๆผมไม่ได้เล่นเลยนะคือเล่นไม่เป็นเลยสเต็ปอะไรไม่รู้แทงที่ไหนมันถามแบบละเอียดมาก แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับว่าต่อไปผมจะแกล้งอะไรหรือจะทำคลิปอะไรอีกอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ MyT Channel นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ